ใส่ชีสเยอะแค่ไหนก็ได้นะคะ
เพราะว่าชีสเรามีเยอะ
ถูกต้องค่ะ
เข้าเตาอบไปเลยครับปิดเลยฮะ ตั้งไฟไว้ที่
สองร้อยองศานะคะ
แล้วก็ตั้งเวลาไว้ที่
ยี่สิบนาทีค่ะ
จัดไปครับ เดี๋ยววันนี้เราจะกินพิซซ่าสามชั้นกระทะร้อนคู่กับ
ชีสดิปของ Imperial ค่ะ
จัดไปครับ นี่ฮะ
อืม
สวัสดีครับทุกคนพวกเราครอบครัวตัว
ค่ะ
เราก็ได้ไปตามน้องบีบีกลับมาสู่อ้อมอกของแม่บุ๊กเรียบร้อยแล้วนะฮะติดเหลือเกินติดโกบิวเหลือเกิน
เอาไปอยู่กับโก้ก่อนไปอยู่กับโก้ก่อน
ไปอยู่โกไหม อุ้ยติดแม่บุ๊กแล้วเหรอโอ้อยู่เป็นเราอะเมนูที่เราจะทำในวันนี้จะบอกเลยว่าแม่บุ๊กเป็นคนคิดและเฮียเนี่ยยังไม่รู้เลยว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนั่นก็คือเมนูชื่อว่าพิซซ่าหมูสามชั้นกระทะร้อน มันจะเป็นยังไงอะไรยังไงไม่รู้นะครับแต่เดี๋ยวไปซื้อของกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวมาดูว่าเมนูวันนี้มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า
คือถาดพิซซ่าจำลองค่ะ
มาอย่างแรกทุกคนคิดตามกันไปนะว่าเป็นยังไง
หั่นไส้กรอกก่อนนะคะ
หาไส้กรอกออกมาเสร็จแล้วก็
หมูสามชั้นวางลงไปค่ะ วันนี้เราจะเปลี่ยนจากแป้งเป็นหมูสามชั้นค่ะ
คือปกติพิซซ่ามีแป้งแต่แป้งเราไม่ใช้เราใช้เป็นหมูสามชั้นแทนแบบนี้ทุกคนเอาสามชั้นเนี่ย
ถูกต้อง พันกับไส้กรอกเลยค่ะ
เดี๋ยวมาดูดิว่าเป็นยังไงทุกคนพิซซ่าไม่มีแป้งมันจะเป็นพิซซ่าได้ยังไง แค่นี้เหรอ อ่ะแล้วเป็นไงแล้วก็เรียงเหรอ
ถูกต้องค่ะ
คือทำไปเรื่อยๆจนหมดนี่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหทุกคนอย่างที่แม่บุ๊กบอกจริงด้วยเมนูนี้ถ้าไม่ใจรักจริงนะไม่ได้กินอ่ะคือไม่ได้จะอวยเมียเลยนะแต่เห็นเขานั่งทำตั้งนานแล้วเนี่ยทุกคนคือต้องทำจนเต็มถาดนะทุกคนเนี่ยฮะนี่ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเพิ่งได้แค่นี้ทุกคนนี่หนึ่งชั่วโมงนะแล้วต้องเอาเต็มถาดเนี้ยโอ้โหมาม่ายกนิ้วโป้งให้เลยทำไปหนึ่งชั่วโมงเพิ่งหายไปแค่เนี้ย คือรอนานมากแต่ไม่เป็นไรแบบป้ารอนะสู้ๆนะขอคนละหนึ่งไลค์ให้แม่บุ๊กครับโอ้โห ระหว่างที่รอฮะพิซซ่าสามชั้นกระทะร้อนบีบีกินอะไรคะเนี่ยอือหืออร่อยไหม
อืม
ที่แม่ป้าป้าด้วยนี่ทุกคนแครกเกอร์จุ่มชีส dip
อร่อยมาก
เนี่ยป้าจับให้อ่ะ โอ้โหขอบคุณมากค่ะรอนานทุกคนมีอะไรกินแล้ว อืมให้มาม่ากินโอ้โห
อืม อร่อยอ่ะ
ดูบีบีกินเนี่ยมาม่าชีสเยอะจริงกินจนขนมหมดแล้วยังเหลือชีสอยู่เลยอ่ะนี่ทุกคนวันนี้เรามีทีเด็ดที่ตัวนี้เลยทุกคนนะเขาเรียกว่า
Imperial Cheese Dip with Whole Wheat Cracker ค่ะ
ทุกคนเป็นแครกเกอร์ฮะจุ่มกับชีส dip ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ทุกคนให้ดูแบบใกล้ๆเลยกินไปกินมาระหว่างรอแม่บุ๊กทำนะคือรอไปชั่วโมงอ่ะทุกคนคือต้องรอนานอ่ะก็เลยต้องหาของกินนะฮะแล้วบีบีกินหมดเลยนี่ ดูทุกคนดูดิป้อนแม่กิน
อืม อร่อย
ระหว่างรอฮะนี่
คือบีบีอะค่ะ
อืม
ตอนเนี้ยป้อนแครกเกอร์บุ๊กจนหมดแล้ว และก็เหลือแต่ชีสค่ะทุกคน
หมดแล้วเนี่ยบอกเพื่อนๆก่อนหมดแล้วทำไง
จะบอกว่าตัวแครกเกอร์อร่อยมากเลยค่ะ
ใช่อืม
เอออร่อยจริงนะ
อืมตัวชีสคือแบบอืมมันมัน
นัวนัว
นัวนัวคือมันชีสมากทุกคนเป็นของอร่อยที่ควรค่าแก่การมีติดบ้านไปทุกคนจริงๆมีติดบ้านไว้ปุ๊บนะเด็กๆชอบแล้วก็
ถูกต้องค่ะ หิวเมื่อไหร่นะคะหยิบมาเลยค่ะรองท้อง
ใช่อย่างอย่างแม่บุ๊กเนี่ยก็ชอบมาจิ้มชีส dip กินนะฮะเนี่ยทุกคนตัวเนี้ยเขาเป็นแครกเกอร์ที่มีชีส dip ในตัวเลยนะสะดวกสบายง่ายมากกินก็เพลินทุกคนแถมยังอร่อยด้วยมี
ป้า
จ่าลูก
มาม่าขอกินหน่อย
อืม
มาม่ากินหน่อย
อร่อยไม่อร่อยก็ดูนี่ จุ่มปุ๊บแม่บุ๊ก ป้าเข้าไป อ้ำโอ้หมดแล้วแครกเกอร์มาเหลือจะชีสเนี่ย
เหมือนมาชีสแล้ว
เฮ้ยเหลือแต่ชีสแล้วทุกคนเฮ้ยเราเอาชีส dip มากินกับพิซซ่าสามชั้นกระทะร้อนไหมเฮ้ย
จะบอกเลยค่ะว่าเข้าทางเรา
เออ
มากินน้ำหมดแล้วเลย
หมดเลยแล้วใครจะกินนะลูกมันเหลือแต่ชีสแล้วทำยังไงอะลูก
ช่วยก็เป็ด
ต้องซื้อใหม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนวันนี้เราได้เมนูใหม่แล้วชื่อว่าเมนู
พิซซ่าหมูสามชั้นกระทะร้อน
จุ่มชีส dip ของ
จุ่ม Imperial ค่ะ
Imperial โอ้ยนี่ชีส dip แล้วจุ่มกับพิซซ่าหมูสามชั้นนะกระทะร้อนมันจะเป็นยังไงทุกคนแค่พูดกันน้ำลายไหลแล้วมามะ
บีบีจำไม่ได้ลูกสกปรก
อืม
โอเคค่ะ
บายบายชีสจะหมดเลย
อุ้ยชีสหมดเลยเหรอชีสไม่หมดแหละมาม่าขโมยไป
อีกนิดเดียวใกล้เสร็จแล้วทุกคนนี่ฮะจุ่มชีส
จริงชอบอ่ะ
จุ่มชีส
ชอบอะคะลูก
ชอบไหมคะอ้ำก่อนโอ้โหลิ้นยาวแล้วเราอ่ะลิ้นยาวนะ
มันอร่อยจริงอ่ะ
ลิ้นยาว
อร่อยจริงเหรอลูกเหรอเห็นไหมทุกคนอร่อยจริงอ่ะชอบอ่ะ
<laughs> เขาบอกว่าอะไรนะ
จริงๆอ่ะจะบอกว่าแบบเวลาเราขับรถไปอะไรเงี้ยพกใส่กระเป๋าไว้เวลาน้องหิวบนรถหรือบนทางด่วนอะไรเงี้ยก็หยิบให้บีบีทานได้ค่ะ
ใช
อยู่ท้องด้วยค่ะแล้วก็มีประโยชน์
่ อืมทุกคนมาถึงอันสุดท้ายครับมาดูฮะ นี่โอ้มาม่ามาชื่นชมจิตใจชื่นชมความอดทนของมาม่าจริงๆหลังจากนั้นทาอะไรคะ
ซอส Thousand Island ค่ะ
นี่ฮะทาลงไปเลยทุกคนทาเพื่ออะไรคะอันนี้
แทนซอสพิซซ่าไงค่ะปกติเวลาเรากินพิซซ่าเราจะมีซอสแดงกับซอสขาวใช่ไหมคะ
อ๋อเป็น อ่า
อันนี้เราก็เลือกใช้ซอสอันเนี้ยค่ะ
อ๋อโอเคนี่ฮะ หลังจากนั้นเราก็ใช้
โรยพาสลีย์นะคะ
นี่โรยพาสลีย์ลงไปเพื่อความอะไรคะนี้เพื่อความหอมใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ออริกาโน่ฮะตามฉบับฉบับของอิตาลีฮะ พิซซ่าต้องใส่เนาะ หลังจากนั้นพลาดไม่ได้เลยก็ใส่ครับ
มอสซาเรลล่าชีสค่ะ
โรยชีสลงไปทุกคนโอ้โห
เราจะใส่ชีสเยอะแค่ไหนก็ได้นะคะ
เพราะว่าชีสเรามีเยอะ
ก็ค่ะ
โอเคหลังจากนั้นก็เข้าเตาอบไปเลยครับปิดเลยฮะ ตั้งไฟไว้ที่
สองร้อยองศานะคะ
แล้วก็ตั้งเวลาไว้ที่
ยี่สิบนาทีค่ะ
จัดไปครับ
A few moments later.
โอเคทุกคนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยววันนี้เราจะกินพิซซ่าสามชั้นกระทะร้อนคู่กับ
ชีสดิปของ Imperial ค่ะ
จัดไปครับ มาแล้วเรียบร้อยทุกคนไม่คิดว่ามาม่าเชฟบุ๊กจะทำเมนูนี้ออกมาได้แบบน่ากินอ่ะนี่ทุกคนอ่ะ มันเป็นแผ่นเลยอันเนี้ย
ใช่
นี่ฮะทุกคนจุ่มกับชีสดริปฮะ โอ้โห
ร้อนนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะที่รัก เป็นยังไงบอกป๊าป๊ามาว่าเป็นยังไง โอ้โหร้อน
ใช่ค่ะบอกแล้วว่ามันร้อน
ไม่โอ้โหโอ้โหร้อน ชีสดิปนี้เนี่ยทุกคนกินกับแครกเกอร์ก็ดีกินกับเมนูนี้ก็อร่อย สุดยอดมากนี่ทุกคนเดี๋ยวขอแบบใกล้ๆเลยแบบเห็นๆเลยว่าเนื้อมันมันขนาดไหน
อืม
นี่ทุกคนฮะ นี่ฮะความสีมันจะแบบมันๆเลยชีสดิปอันเนี้ย นี่ฮะ
อืม
ไม่รู้ว่าใครไม่ dip ชีส dip แล้ววันนี้ <laughs> ขอ dip ไปก่อนนะชีสฮะกินเปล่าๆเลยทุกคนดู นี่
อืม
ไหนๆแล้วก็เป็นเจ้าพ่อชีสแล้ว หืม
จะบอกว่าวันนี้นะคะทุกคนอ้วนไม่กลัว
กลัวอะไรคะ
กลัวไม่อ้วน
<laughs> นี่
มีอะไรที่ผอมบ้างคะ
มันเป็นเมนู create นะทุกคน
อนาคตนะทุกคนนะเดี๋ยวเราเปิดร้านนะ
อ่าอนาคตนะ
ใครอยากกินเมนูไหนก็แบบ request มานะคะเดี๋ยวทำให้
ไอ้ไม่ไหม้นี่โคตรอร่อยเลยเป็นชีสอย่างเดียวใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เนี่ยพอจิ้ม
มอสซาเรลล่าชีสค่ะ
จิ้มกับชีสดิปด้วย อือหือ
อืม
อืมทุกคนเกือบลืมไปฮะตอนนี้ Imperial Cheese Dip with Whole Wheat Cracker เขามีกิจกรรมนะทุกคนตอนนี้พักกินไว้ก่อนเดี๋ยวบอกกิจกรรมก่อนทุกคนจะได้ไปร่วมสนุกนะฮะเป็นกิจกรรมจับคู่ใบเสร็จลุ้นโชคนะฮะให้ทุกคนน่ะได้ร่วมสนุกและรับของรางวัลพิเศษมากมายด้วยทุกคน
กติกาเป็นไงบ้างคะป๊าป๊า
โอเคเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ากติกาเป็นยังไงทุกคนตั้งใจฟังเลยนะฮะข้อที่หนึ่งทุกคนฟังให้ดีนะฮะ ซื้อขั้นต่ำหนึ่งชิ้นต่อใบเสร็จนะครับทุกคนแล้วเก็บใบเสร็จไว้เป็นหลักฐานเพื่อนำมาชิงรางวัลที่
ค่ะ
ไลน์ แอดนี่ครับ Imperial Thailand นะฮะอ่าแล้วสองทุกคนสองใบเสร็จนับเป็นหนึ่งสิทธิ์ต้องเป็นใบเสร็จที่ต่างสาขากันเท่านั้นนะทุกคนและต้องอยู่ในช่วงระยะเวลากิจกรรม
กิจกรรมเท่านั้นนะคะ
และข้อที่สามฮะตัดสินจากผู้ที่มีสิทธิ์มากที่สุดในเดือนนั้นๆนะครับและ สี่ ประกาศผลในเดือนนั้นๆนะฮะสมมติเล่นเดือนนี้ก็ประกาศผลในเดือนนี้และผู้โชคดีสามารถเข้าร่วมเกมได้ใหม่ในเดือนถัดไปครับผม
อืม
ห้าครับทุกคนตัดยอดและนับคะแนนใหม่ในเดือนถัดไป
อื ม
ไม่ทบยอดสะสมนะฮะข้อที่หกยึดวันที่ในการซื้อเป็นสำคัญเลยหากใบเสร็จไม่ตรงเดือนนั้นๆถือว่าเป็นโมฆะและที่สำคัญทุกคนกิจกรรมเขาเริ่มตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบกันยาสองห้าหกสี่นะครับเพราะฉะนั้นก็เหลือแค่สองเดือนเท่านั้นสิงหากันยารีบไปเลยฮะรีบเล่นกันเลยทุกคนและเขาก็ประกาศรางวัลทุกสิ้นเดือนนะฮะโดยเฉพาะเดือนที่แล้วเดือนกรกฎาคมรู้ไหมรางวัลอะไรออก
อะไรอะคะ
iPad Pro ออกไปแล้วทุกคนออกไปแล้วนี่อยากได้ บี บี ปาพังไปแล้วทุกคนรีบเล่นนะฮะและตอนนี้ทุกคนเหลือชิง Apple Watch Series หก กับ AirPods Pro ประจำเดือนสิงหาเดือนนี้และ PlayStation ห้า ประจำเดือนกันยายนทุกคน PlayStation จะมาอยู่ตรงหน้าเราถ้าเราร่วมกิจกรรมเขาถ้าเราชนะด้วยนะฮะ
งั้นต้องรีบไปซื้อตุนสะสมใบเสร็จแล้วอะค่ะว่าแต่ซื้อที่ไหนได้บ้างอะคะป๊าป๊า
หาซื้อได้ง่ายๆเลยทุกคนแถวบ้านก็มีฮะเช่น Big C Foodland Gourmet Market Home Fresh Mart Lotus Top แล้วก็ Villa Market เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าอื่นๆที่ร่วมรายการอีกเยอะแยะมากมายคือมีทั่วทุกคนถ้าอยากกินแบบเราลองไปซื้อดูเลยตอนนี้ที่เซเว่นก็ได้ฮะไปซื้อติดบ้านไปทุกคนและอย่าลืมเก็บใบเสร็จไว้ร่วมกิจกรรม
PlayStation ต้องเป็นของมาม่า
PlayStation เดือนกันยาเป็นของมาม่าเหรอมามีกี่ใบเสร็จแล้วตอนนี้สองใบเสร็จโอ้โหต้องรีบไปซื้อเยอะช้าอดหมดนะฮะรีบไปซื้อตุนไว้เลยนะครับสะสมใบเสร็จไว้นะถ้าใครสนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนะเดี๋ยวแปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เลยอ่าไว้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนไปกินต่อไม่ไหวแล้วมา
รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ป้าไม่อยากให้ฮันินกินอะ
ธนินอยู่ไหนคะ
โทรหาฮันินก่อนไม่อยากให้ฮันินชิมมากเลยฮันินต้องชอบมาบอกเลย
โอ้โหทุกคนมามาดูมามาดู โอ้โหใครไม่ dip ชีส dip มา
อื มอืมอืม
นี่ทุกคน โอ
อ้ืม
ย อืมนี่ฮะ
อืม เมนูหม่ามากี่คะแนนคะวันนี้
เมนูนี้เหรอให้ไปสิบเอ็ดเต็มสิบเกินไปหนึ่งคะแนนมาพูดถึงความ create คือดีแล้วก็พูดถึงเรื่องรสชาตินี่คือรสชาตินี่ยืนหนึ่งเลยเพราะว่าเรานั่งกันหมดนะทุกคนใครอยาก
ความอ้วนนะคะ
หมาความอ้วนไม่ต้องพูดถึงหมูสามชั้นอ้วนไหมชีสอ้วนไหมไส้กรอกอ้วนไหม
ไม่อ้วนเป็นโปรตีนไม่อ้วนไม่อ้วนทุกอย่างไม่อ้วนเป็นโปรตีน
โปรตีนเหรอ โอ้โหควันยังขโมงอยู่เลยมาดิ
ถ้าใจเราผอมอะกินอะไรก็ผอมอะคะ
ถ้าใจเราผอมเรากินอย่างเงี้ยทุกมื้ออะ
เราก็ผอมค่ะ
น้ำหนักจะเท่าไหร่ก็ช่างมันเขาจะ
เป็นเรื่องของตัวเลข เราไม่โฟกัสตรงนั้นเราโฟกัสว่าวันนี้เรามีความสุขหรือเปล่าแค่นั้นค่ะ
เมนูนี้ถือว่าทุกคนไปทำตามได้ง่ายมากเลยนะมีแค่หมูสามชั้นแล้วก็ไส้กรอกทุกคนแล้วมาพันแล้วก็เรียงแบบที่แม่บุ๊กทำแค่นี้เองง่ายๆเลยแล้วก็ไปซื้อ Imperial Cheese Dip with Whole Wheat Cracker
ถูกต้องค่ะ
แล้วเอาชีสเนี่ยมาจิ้มกินกับอะไรก็อร่อย
ใช่ค่ะ
พอแครกเกอร์หมดเหลือชีส dip เนี่ยรับรองจุ่มกับอะไรก็ดี
อ่า แครกเกอร์ให้ลูกเรากินค่ะ ชีสดิบอะเรามาทานเอง
มันมันหอมหอมมันหวานแบบ
นัวนัวนมนมชีสชีสหอมหอมอร่อยค่ะ
ทุกคนนี่ มันมันอ่ะ นี่ มันย้อยมากเลยทุกคน อื้อหือ
เหมาะที่จะทำกินกับครอบครัวนะหมาว่ากับเพื่อนอะไรเงี้ยแบบหยิบหยิบหยิบกินคนละคำ
ใช่ถ้ากินสองคนอ่ะไม่หมดหรอกขอกินหน่อย
ราดชีสดิปลงไปค่ะ
นี่จุ่มได้ไหม
ได้เลยค่ะ
โอเคนี่นะเสร็จแล้วก็
อ้ำ
อือหือมันเป็นที่อร่อยที่สุดแล้วอ่ะสองชิ้นนะฮะทุกคนดู
ป๊าป๊า
นี่ แล้วก็ขึ้นมามามากินค่ะ เป่าด้วยนะทุกคนมันร้อนมากกระทะร้อนฮะ
อืม
อ่ะลองดู
ต้องบอกก่อนนะคะว่าช่องนี้เป็นช่องที่ create มากๆเลยนะคะ หรือเรียกว่าเป็น creator นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลย พี่ชายจะป้วน
อ่ะดูนี่ก่อนจุ่มมานี่ปึ
อันนี้คืออะไรคะ
๊บอันนี้คือชีสดริป
อ่าค่ะ
อย่าร้องนะ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ มาทีไรก็คือสามารถถ่าย TikTok ได้แล้วก็ถ่าย YouTube ได้ด้วยอ่ะ
ทำมันเล่น
ไม่เล่นนะอันเนี้ยคือสุดยอด
อร่อยมาก
เออ
เฮียพี่บุ๊กกันแล้วทำอาหารฝรั่ง สองคนนี้
อือหือ
สองคนนี้ทำอาหารฝรั่งรอด อีกคำ
หืมดีไหม
จะบอกว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวเพราะว่าข้างนอกเป็นสามชั้นสไลด์ใช่ไหมคะ ข้างในเป็นไส้กรอกชีสคือถ้าไม่อัจฉริยะจริงทำไม่ได้นะเมนูเนี้ยโอ้โหสุดยอดอ่ะเก่งมากอ่ะ
มันเหมือน
โอ้โห ไหน
เหมือนไม่ได้ชมอ่ะอ๋อชมโอเค
ชมชมจริงๆผู้ชม
อืมอร่อยอร่อย
ยังไม่ได้กินเลย
กินแล้วนี่ไง
อ่ะ นี่จะทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ แม่ กินหมู
หมูไม่เค็มม้วน
ลองดู
มากินไปแล้วนี่ไง
นี่
นี่
ไม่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 ทำอุปกรณ์แม่ ลองดูลองดูก่อนเออ ยังยังอร่อยไหมเอาดีๆแม่จุ่มนี่ก่อน
กินไปสองอันแล้วอร่อยมาก จุ่มแล้ว
ชีสดิปคำเดียวไอ้ป๋องดูอยู่ไอ้ป๋องดูอยู่แล้ว
ไอ้ป๋องไหนวะ
ไอ้ป๋องนั่งอยู่นั่งดูอยู่
สวัสดีครับผม
อันนี้เป็นพิซซ่าหมูสามชั้นไม่มีแป้ง
ทุกคนจะบอกว่าไอเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนเคยกินที่มันจะมีขอบไส้กรอกอ่ะแล้วมันเป็นชิ้นๆอ่ะ
อ่า
มันเป็นลูกๆแบบนั้นเลยแต่ว่าข้างในคืออะไรครับ
อ่ะใช่ ลองกินดูครับไม่อยากจะพูดเยอะ
ลองกินดู
ลองกินคืออิ่มมากตอนนี้
อ่ะทุกคน
อันนี้ครับกินเลยครับจุ่มนี้ด้วยนิดนึงใส่เข้าไปนิดนึง
อ๋อนี่คือตอนเนี้ยไม่อร่อยหรอกพอจุ่มเนี้ยอร่อยเลย
อ่ะ ทันที
โอ้โห
ชีสดิปอิมพีเรียลไม่เขาเรียกว่าเพิ่มความอร่อยขึ้นไปจะเพียวๆก่อนป่ะ
ไม่อร่อย นะไม่อร่อย
ไม่ใช่ขนาดนั้น
พอชิมปุ๊บ
แหม
หืม
อืมโอเคทุกคนขอบคุณธนินด้วยธนินอิ่มแล้วความจริงอะ
ใช่ อร่อยขออีกคำโอ้โห นึกไม่ถึงไอ้นี่นะ
อะไร
ตอนที่มันแบบยืดยืดอ่ะมันต้องยืดมากๆตอนที่ถ่ายถ่ายยืดไหมครับ
ใช่ตอนแรกอะยืดอย่างนี้เลย ใช่ตอนแรกคือแบบอย่างนี้เลย
ยื
ไม่ใช่ชีสแล้วอันนั้นพอพอแล้วลงมาลงมา
ด
<laughs> ถ้าเป็นสมัยมัธยมนี่ดึงกางเกงนะ
ได้ได้ ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหม
ได้ บ้านเราจะสี่โลกแล้วนะบอกย้ำทุกครั้งนะไปกดซับพนินฮะ
อืมอร่อยมากเลยเฮีย
ทุกคนนะยืนยันจากทางบ้านว่าเมนูนี้อร่อยแม่บุ๊กก็ดีใจละแค่นี้เขาต้องการแค่นี้ทุกคนยังไงก็ลองเอาไปทำตามดูทุกคนเมนูนี้ชื่อว่าพิซซ่าสามชั้นกระทะร้อนนะทุกคนและถ้าอยากจุ่มชีส dip แบบเรานะครับลองไปซื้อดูครับนี่ฮะ Imperial Cheese Dip with Whole Wheat Cracker นะครับหาซื้อง่ายๆทุกคนที่
ใช่ค่ะ
เซเว่น อีเลฟเว่น เลยง่ายๆถ้าเกิดเอาแบบใกล้ๆบ้านเลยไปเลยครับแล้วก็มี
ใช่ค่ะ ใช่
Big C
โลตัส
Lotus Foodland Tops Supermarket Gourmet Market Home Fresh Mart
ใช่ค่ะ ต้อง ท็อปค่ะ
แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปแล้วก็อย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมนะทุกคนนะมีรางวัลใหญ่รออยู่ทุกคนตามที่เราบอกไปข้างต้นนะครับโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ครอบครัวตัวบีขออนุญาตไปนอนหลับฝันดีก่อนแล้วกันทุกคนถาดนี้เดี๋ยวเก็บไปกินตอนเช้าต่อสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย